เอาเว้านิทานให้ฟังในอยอ้าย
โอ้ยมีกับมันมีอยู่ได้คันบอกแล้วคนลวงลวงอยู่เลยเด้อบ่เคยเชื่อไผตอนยังมีชีวิตอยู่หมู่ว่าอย่าเฮ็ดถอมันสิบาปสิกรรมมันสิเวรบ่เฮ็ดลูกเดียวหมอเสี่ยวกับคนดีตายต่างคนต่างตายเสี่ยวขึ้นสวรรค์เป็นเทวดา
ครับผม ครับ
หมอนี่ตกนรกหมกไหม้
โอ้
บาดนี้พอเบิดเวรเบิดกรรมเสี่ยวผู้เป็นเทวดาก็เลยเลี้ยวหาหมู่ว่าอยู่ไส
ครับ
อืมเห็นหมู่อยู่ในส้วม
ในส้วม
ในส้วมเป็นหนอน
หัว
เสี่ยวเทวดาลงมาไปอยู่นำกูว่ากูนี่ว่าแตะคิดอยู่ทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าว่าแตะคิดกูอิ่มโลดว่าซั่น
ครับ
โอ้ยมึงบ่ต้องเว้าว่าซั่นกูนี่บ่ได้คิดเลยอิ่มอยู่เลยว่ากูหมุนอยู่เลยว่าซั่น
<laughs>
นี่ที่มันคนลื่น
โอ้
ตายไปก็ยังลื่นอยู่มึงคิด
ตายยังเหลืออยู่
อิ่มกูบ่ได้คิดได้หมุนอิ่มอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นว่าซั่น
<laughs> เป็นหนอนมาดิ
เป็นหนอนอยู่ในส้วมคนลื่น
โอ้
อย่าลื่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ คนเลือน
คนลื่นคลิปไปเจอกันครับ
นิสาน <laughs> คนเลือน โอ้ย ของแท้ <laughs> ถุงละร้อยถุงละร้อยไปแล้วเท่าแก่เวียนตอนนั้นเวียนหน้าเวียนหลัง
หกหกพันสาม หกหมื่นห้าครับ
<laughs> หกสิบสาม
หกหกสิบห้าหกสิบสามขายวะ
เออหกสิบสามขาย
หกสิบสามร้อย ขาย
หกสิบสามร้อย
ครับ
นี่ละไปหาแม่บอกบอกอยู่
ครับน้องอิง
น้องอุ้งอิงเออคืออยู่สัน
ของดำมาลำมาด้วยจ้ะครับ
ของดำมาละมารวยหัวโลนพร้อมน้องอุ้งอิงนี่
ครับ ครับเอาไปเฮ็ดแนวนี่นี่งวกกัดหน่อย
เอียงก่อนเลือกกินเลือกใช้เอียงกันบอกน้องอุ้งอิงก็เราโตกันหรือตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกัน
คนละตัวครับคนละตัวครับ
บอกนึกว่าตัวเดียวกัน
ตัวนี้พาลำพาด้วยครับ
<laughs> นี่ครับตัวนี้ครับ
สุดยอด
นี่สุดยอดเลยเอ้าน้องอุ้งอิงน้องอิงเองหกสิบห้าร้อย
ได้ครับ
หกสิบสามเอาเงินเบอร์โทร
ครับ ศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหกอำเภอเราครับ
เล็กตัวเดียวนี่บอก
ครับเหลือตัวเดียวนะครับ
เออเอาแขนแขนเนี่ยตัวเดียว
ครับ
ที่เด็ด
<laughs>
<laughs> ของดำของดำ
ครับ
ส่งพี่ทั่วไทยบ่
ส่งพี่ตัวได้ครับแต่ว่าจ่ายค่ารถเอง
ส่งฟรี เออส่งฟรีให้อยู่แต่ว่าจ่ายค่ารถให้ค่าน้ำมันให้
ครับ <laughs> ครับ
เติมเข้าไปเติมเองเด็กปั๊มเติมให้
ครับส่งฟรีสิบโล
อืม <laughs> เอาโอเคครับมาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับ
<laughs>
ตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับนัดนี้สนามแตกครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเบิ่งเอาพี่น้องโอ้ยนัดนี้งัวเขาหลายแห้งครับเต็มเลยงัวเนื้องัวเลี้ยงงัวสาวงัวทองงัวไทยๆนี่ครับเอาไปเบิ่งราคาพร้อมกันครับมันขึ้นคือเขาว่าบอไปครับพี่น้องกับน้องครับแบบนี้
แม่ลูกครับหมื่นเจ็ดพันครับลูกแรกครับ
หมื่นเจ็ดพันหัวห่วย
ลูกแม่
กำลังดูดนมพอดีครับ
หมื่นเจ็ดพันครับ แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกครับ
โอ้ หมื่นเจ็ดพันลูกตัวเมีย ลูกตัวแรก ค่าเบิงรุ่นกลางๆ สูงร้อย สามสิบห้าประมาณนี้
หมื่นเจ็ดพันครับ
ลูกตัวแม่ ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มมีตำหนิหยัง
แข้ง บ่มีครับแข้งขาประกันให้ครับตำนี้ไม่มี
เบื้องหน้าตา เบือดื่มน้ำลาม
ตำนี้แต่ว่ามันเถือกนี่ละ
<laughs> ตำหนิว่ามันถือ
เออ
หมื่นเจ็ดได้ทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
แต่กี่แต่แม่นก็บ่ได้
บ่ได้ครับ
อันนี้ได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับโอ้
ได้ทั้งแม่ทั้งลูกได้หมื่นเจ็ด
เอาเบิ่งเอาพี่น้องไปหาแม่ลูกไปเลี้ยงอยู่หมื่นเจ็ดครับต่อรองในเบิดมือเบิดคืนให้เรา
เออคือเก่า
เอาโทรมาด่วนๆครับผม
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สองเก้าหนึ่งสามสองเจ็ดครับแม่ลูกหมื่นเจ็ด
พิกัด
ต่อรอง ใส่ก่อนครับสว่างครับ
เราเออสว่างเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่ลูกครับ ต่อรองในเบิดมือ
ครับ
หมื่นเจ็ด เขียว ปาดเอาไปหาแม่ลูก ลูกหมูหัน หมูตอนเลยบ่ โคมนี้บ่าครับโคมนี่โคมนี่โคมนี่แบบนึงโคมนี้อะไรครับ
หมื่นแปดพันเก้า
หมื่นแปดพันเก้าร้อยลูกตัวแม่บ่
ลูกตัวแม่
ลูกหมูหันหมูตอนมันวะ <laughs> สูงร้อย สูงร้อยสามสิบห้าพร้อมซื้อหมูหัน พร้อมซื้อหมูหัน <laughs> หมื่น
หมื่นแปดพันเก้า
แปดพันเก้าร้อยสายเล่เล่ร่อนตัวนี้เด้
ตัวนี้เก้าพันเจ็ด
เก้าบ่พอหมื่นบ่ บ่พอหมื่นครับได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกลูกแรก
ลูกตัวแม่เอกบ่นี่ ลูกแม่คือกัน นี่ครับไผหารุ่นจิ๋ว เก้าพัน
เก้าพันเจ็ด
เจ็ดร้อย
แม่
เก้าพันไหนบ่ <laughs> ได้ทั้งแม่ทั้งลูกกับเก้าพัน อ้าวไผอยากได้ครับรุ่นราคาประหยัดเก้าพันเจ็ดร้อย พวกมันจังหมื่นเจ็ดร้อยแม่เล่ลูกเล่
ยังว่าข้อมือนี่
ที่เด็ดที่เด็ดเอาเบอร์โทรเข้าไปแม่
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
สามสองเก้าครับ
สามสองเก้า
ครับงวยยุทธการพืชผลครับมีมีการคมหนึ่ง
โอ้กัดก็มี
เออลูกแม่ก็กัน
เอาไปเบิ่งกัดต่อ โอ้กำลังซ้อมกันคักแห้ง <laughs> โอ้นี่บ่ครับต้มงามนี่บ่ ได้แล้วบ่
นี่นี่นี่ตัวซื้อบ้างครับ
ปาดเจ้าว่าแล้วบ่
บ่ได้หาหา
หมื่น
จักเทื่อ
หมื่นอะไรที่หก
หมื่นสิบหกร้อย
ที่หกหนึ่งแบ่งเครื่องกัน
แบ่งเครื่องจังหน่อย
หาปัญหา
เออบ่
แบ่งเครื่องเออหมื่นห้าพันห้าร้อย
เออคนห้อง
โอ้สุดยอดเลย
คนซื้อกันคนซื้อกันนั่นล่ะ
สมเพิ่นโทรมาบอกกันก่อนอยู่ครับ <laughs> วันนี้มันยังไงบ่ ตัวงามๆนี่เดี๋ยววันนี้
เราเห็นคนขี้หลายต่อเลยให้
ฮะ
ตัวงามมาหันสีของคน
เสียแต่เจ็ดพัน
อืม ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย หัวโลน เป็นแม่แยกลูกแล้ววะเนาะ
แม่แยกลูกเขาแยก
อืม อันนี้ราคาซื้อขายกันจริง นะครับหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่น สองหมื่นสองสองร้อย
อืมสองหมื่นสองพันสองร้อย
ครับผม
ซื้อไปเลี้ยงบ่พ่อ
ซื้อไปเลี้ยง
โอ้ลูกแม่ย่างดียังหิวนมอยู่ครับไปแล้ว
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
ย่างไปน้ำกินนมไปน้ำครับผมไปไปพ่อมันหมัน ขายแล้วบ่พ่อตัวนี้ เอาเอาคุยกันก่อนก็ได้ มันอยู่ในแห้งเลยงัวหลายแห้งบุดเอา <laughs> ที่เด็ดเจ้าบาทครับตัวนี้ โม่บ่
สองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย แบบงามๆเนี่ยนี่แหละเครื่องดำดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาก่อน โอ้ตัวนี้คืองามเลย สองหมื่นหกพันห้าร้อยแถมให้
หมื่นหกพันห้าร้อยเบาซ้ำ
หัวโลน โลนมหาไผ่ลูกสาวไปครับตัวนี้คืองามเลย
ลูกสาวสามหนึ่งไว้สามสิบเอ็ด
ลูกสาวบอกสามสิบเอ็ดนะครับสองหมื่นกว่าบาท สมัยตะกี้ได้ได้ขามัน <laughs> ขั้นมาหกหมื่นตะกี้ อันนี้สองหมื่นครับ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อย สูงกับประมาณร้อย
ใส่กว่าบาทเอ้ย
ร้อยสี่สิบ
รถใส่ก่อน
ประมาณร้อยสี่สิบ ต้นโตโอ้ จ่อดีครับผม สวยดีครับตัวนี้เขาท่าเขาท่า นี่ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยลูกสาวเทียบสามหนึ่งตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนั้นมันขายหรือเปล่ากำลังซื้อกันขายอีกละ
ขายแต่แม่มัน
โอ้เหลือลูกอีก นี่ครับงามงามงามมือเรื่องน้ำล่างดีตัวนี้ตัวนี้ก็งามครับลูกขาสามสิบเอ็ด แทนซ่อน
ซื้อมาจำก็มีแต่มีจำกันเพราะว่ามันขายเดียวดีรถ
ใช่ละแม่มันนี่บอกแม่มัน
นี่แม่แม่เป็นขายแบบนี้ลูก
อ๋อ
เออขายแม่เลี้ยงลูกเว้ย
ขายแม่เหลือลูกเจ้าบาทละพ่อ
ขายเอาเนี่ย แม่มันขายหมื่นหกพันสองร้อย
อืมเอาแบ่งกัน
บาทนี่
แบ่งกันไปครับหมื่นหก
กันไปนี่ล่ะ
สองร้อยอีก
เออสองร้อยอีก
ค่ากาแฟเหลือลูกมันอีก
เออสามงามสามร้อยเป็นพันแพงตัวนั้น
เจ้าบาทพ่อ
มันลูกมันก็หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่น
เออ
เจ็ดพันห้าร้อยลูกสาวของ
ลูกสาวอันนี้ยังก็ออฟฟอร์ด
ออกฟอร์ดบาทลูกสาวออกฟอร์ดย่างดีหมื่นกว่าบาทลูกสาวออกฟอร์ด เมื่อค่าผสมสามพันผมบอก
ไม่เอาหน่อยอยู่เนี่ยเห็นขี่มันก็เปิด
ไปไป ทีละยังไง อันนี้ของปอไทยเด้อพี่น้องอาจจะชุดละหกจังหน่อย งัวมันใกล้ใกล้กันอาจจะบ่ถนัดตัวไหนจังหน่อยเดี๋ยวเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ละหมื่นเจ็ดตัวนี้เป็นลูกออกฟอร์ดตัวนั้นสองหมื่น หกพันห้าร้อย เดี๋ยวลืมเบอร์โทรป่ะนี่ โอ้งานเข่าหลายขายดีแห้งกว่าหมู <laughs> เบอร์ไหนพ่อ
เอาเบอร์เก่าหน่อยเนาะเบอร์ โทษโทษยากอย่างโดนมันอยากติดเดี๋ยวศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด
เออไทยพาณิชย์เจ้าเก่าไปไม่เจริญ
แบ่งปันกันไปเลี้ยงต่อเอาไปขุนไปเกลือต่อ
แม่นแม่น
เอาก็น้อยๆเอาเธอละร้อยสองร้อยพันวะ
หาเงินลอยเงินตังไปนี่ละยุคนี้
<laughs> แบ่งกันไปเลี้ยงครับหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
แม่งัว <laughs> เอามันมันพ่อ
เออ
โอ้แห้งดีบ่มีงัวแห้งดี
รูปรอทรงผมรอ
โอ้
ผมรอ
เอาท่าแห้งบ่พอกันหลายปี
ครับ
เพิ่งแล้วครับพ่อครับ
บ่พอกันหลายเดือนแล้ว
แม่นครับ
โอ้ไปอยู่ในอ้ายคือรอกว่าเก่าบัดนี้
อันอยู่น้ำพวกกันต่างชาติเนี่ยนะครับ
ต่างชาติ
แม่นครับผม
โอ้
พวกเวียดนามเนี่ยกัมพูชาเนี่ยครับผม
โอ้เวียดนามกัมพูชาเนี่ย
แม่นครับกับพ่ออยากได้กินน้ำเขาอยู่ครับ
ครับ
ครับ
มื้อนี้เบิร์ดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
เอาไหมตัว
เอามาหกตัวครับผม
หกตัว
แม่นครับผม
ปาด
ต่างชาติเอาเบิดเลยครับ
โอ้ส่งให้ต่างชาติเลย
แม่นครับผม
โอ้ที่เด็ดเลยตัวนี้รุ่นไหนไอ้พิมพ์นิยม
อันการนี่รับสองหมื่นไปไปนะครับผมอ้วนน้อยนะครับ
อ้วนอ้วน
แม่นครับผม
สองหมื่นกว่า
ครับผม
แต่ว่าต้องอ้วนไว้
อ้วนครับผม
อืมตัวเธอก็ตัวแม่
ง้อแม่ครับง้อแม่
งัวแม่
ครับผมง้อแม่ล้วนๆเลยครับขายมัน
สุดยอดเลยตัวนี้
ครับ พอได้ขายครับพอได้อยากได้กินน้ำตาล
อ้าวว่าถ้าคนสิสิขายให้นี่โทรมาเมื่อใดคนอยากขายให้
อันเบอร์เก้าแล้วครับเขียนจดหมายก็ได้นะครับ
เออ
อันเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผมไอเขียนจดหมายหาก็ได้นะครับ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เอามันมาได้ แม่ลูกสามหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกลูกเล่แม่เล่นะครับใจเย็นนี่แหละที่ทั้งหมดแม่บักใหญ่บักยาวหนึ่งสูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าครับแม่มันแม่เล่บ่ได้จอยเลยอันนั้นลูกครับลูกตัวแม่อย่างดีสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแถมให้อีก <laughs> นี่ครับแม่บักใหญ่เลย สูงร้อยสี่สิบห้าครับแม่นี่ คากแห้งแม่เล่ครับแม่บักใหญ่นี่ครับลูกเพิ่นสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวดำนี่แหละครับแม่นี่บอกได้ไม่ได้ตัวนี้สองหมื่นห้าพันลูกแม่คือกันนะครับลูกนอนอย่างลูกแม่แต่ว่าโค้งนี่ร้อยเกือบร้อยห้าสิบคนละแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกสองหมื่นกว่ากว่านะครับตัวนี้สามหมื่นกว่าแต่ว่าโค้งสร้างสูงใหญ่แห้งนี่ครับโอ้ตากแห้งโอ้นอนน้ำกันเลยบัดนี้แห้งจางวันนี้ของใหญ่ของใหญ่เฒ่าแก่เวียดกำลังต่ออยู่ในหอยเวียดนะให้ตัวละหมื่นกว่าบาทบ่ <laughs> ตัวนี้ให้หมื่นหกพันหาอันนี้เป็นสายเนื้อสายเลี้ยงมันเนื้อก็ได้เลี้ยงก็ได้เอาอันนี้ละใครอยากได้แม่ลูก
เบอร์โทร
เบอร์โทรไอ้ไอ้
รูปรอน
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสามเนี่ยรูปรอเฮาเฟรมใหญ่ครับร้อยห้าสิบกับร้อยสี่สิบห้าบวกแจ๋วเลย
หมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อยหัวโลนหนังหนาซาใหญ่
ในสาวปีประมาณสิบห้าเดือน
ปีสิบห้าเดือนประมาณเนาะ
สิบห้าเดือน
เป็นแม่สาวไปทั้งหมดแม่นี่ไปใส่แล้วคือว่าไปตะบัด
สวยหัวโหลด
สวยๆหัวโล้นนี่ครับ
ผสมบามันเลย
ตัวไหนอีกหน่อยนี่ครับ
หนาแห้ง
หนาตันดีนะครับลูกผสมบามันนะครับส่วนสูงถ่ายประมาณร้อยสี่สิบนี่แหละ
ร้อยสี่สิบหอยครับ อ้วนแห้งครับ
ประมาณร้อยสี่สิบนี่ครับ อยากจะบาทนะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งหลอดที่ตั้งให้เจ้าหน่อยอีกแค่น้อยเนาะ แต่ว่าหนังบ่ต้องห่วงเลยเนื้อหนัง เต็มอาญะเต็มดีอ้วนดี ตรงอ้วนๆเนี่ยนี่เด้อพี่น้องยังพอได้ราคาเนี่ยจังหน่อย งัวเลี้ยงงัวงาม นี่ครับ เอ้ากำลังฮ้อนแดดแล้วช่วงนี้โทรมาบ่ได้น้อง
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
ครับต้อมตะการ
อำ อำเภอ
ตะการครับ
ตะการพืชผล นี่หัวโลนครับ ถ้าเบิ้งงัวเลี้ยงก่อนงัวเลี้ยงงัวงามไปเลี้ยงนี่ครับผมเอาไปต่อ เอามาเบิ้งงัวสาวบ่พี่เบิดแล้วบ่ แม่นอยู่บ่
ค่ะ
แจ้บาทพี่
หมื่นสิบเจ็ดร้อย
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยอยาก
นี่ก็หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ตัวหันดากว่าอย่างนี้เนาะ
แม่น
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยราคาห้องไว้เด้อพี่น้องตัวนั้นแม่นอยู่บ่ครับ
แม่นโอ้ตอนนั้นขายแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็แม่น ขายไปแล้ว แจ้บาทครับ
นี่ขาย สิบห้าร้อย
หมื่นห้าพัน แค่นั้นเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวบัดนี้งามๆนี่เลย
นี่เพิ่นห้องหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยเครื่องดำเครื่องดำบักใหญ่เลย
ราคาพอกัน
ราคาทอกันส่วนสูงประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละ โค้งดีเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวงามๆครับ อันนี้เป็นงัวสาวครับหมื่นกว่าบาทด้วยกัน มองเอาเงินมันกับประมาณหมื่นหาหมื่นนี่ละประมาณนี้แหละครับแต่ว่าก็ได้ของดีไปเลี้ยง ของดีของงามไปเลี้ยงนะครับผมนี่บรรยากาศเมื่อนี้ เอาโมมีตำนี้หยังประกันตำนี้ให้นะครับเบื้องหน้าตาเบื้องเนื้อเบื้องหนัง โทรมาบ่ได้เอ้ย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ห้าเจ็ดเก้าเก้า
ห้าเจ็ดเก้าเก้าครับผม นี่ งัวงามแม่นเบิดเลย งัวสาวงัวสาว สาวสวยอ้ออ โอ้แม่สาวสวยจะบาทพ่อ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน
<coughs> สม
แม่นี่
สมแล้วสมโตโคมพอบาน
อ๋อตัวนี้เป็นตัวเทิกบ่
มันเป็นงบ
โอ้เอาเอาเบิ้งแม่สาวก่อนเดี๋ยวพอพันลูกมาเบิ้งบาทนี่ครับตัวนี้ครับตัวแม่ใจเย็นนี่แหละเด้อ แม่สาวสวยเครื่องดำดีพวกหางยาว ประกันตำนี้หายนะพ่อเนาะ
ประกันประกัน
สองหมื่นสองพัน
โอ้
โอ้ที่เด็ดเอ้าตัวนั้นสูงประมาณร้อยสามสิบบวก รูปล้อนี่เดี๋ยวบาทนี่
สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดพันนะครับโอ้เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเบิ้งสีเบิ้งสัน สามหมื่นแปดพัน นี่ครับเครื่องดำดีพวกหางยาว นี่ครับเบิ้งไข่เบิ้งหยังเครื่องดำดี <laughs> โตกระดำ เนื้อหนังบ่ต้องห่วงเนาะลูกไส้ไปครับ
เบิ้ลแจ็คคือกันครับ
บ่แน่ใจ แต่ว่าเนื้อหนังเบิ่งเอาเนาะ
ครับเนื้อหนังเบิ่งเอาเบิ่งความงามเอาเลยครับ
สูงก็สิเกือบร้อยห้าสิบอยู่
แม่นครับถ่ายสูงแห้ง แข้งขาดีครับ
สิใหญ่ไปอีกได้อยู่ฟันน้ำนมบ่ครับนี่
เอ่อแขวพัชโลน
อืมแขวฮอกกะโลน
ครับ
นี่ครับก็สิประมาณสองปี
แม่นครับสองปีนี่แหละของสองปี
เขาสองปี
ส่วนมากว่าเริ่มโลนกับประมาณสิบแปดเดือนนะครับประมาณ
ครับ
เริ่มโลนเนี่ย
แต่ว่าเอาไฟอะไรพอพันตัวนี้เขาท่าอยู่
สามแปดครับหูหูเชียงเชียง
โอ้เชื่องหนังนะนี่ครับเบื้องหนอเบื้องหยางเพิ่นพอพันนะครับเด้อหลอดนี่เอาเบอร์โทรเบอร์ใดน้อง
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
หกแปดสองหนึ่งครับ
หกแปดสองหนึ่ง อำเภอ
ประการครับ
ตระการพืชผลนี่ครับ พอพันพอพัน ใหญ่ๆ
ก็ให้ลด
ตัวแม่บาทครับตัวแม่
ตัวแม่สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง เขาให้รุดจะหน่อยบ่
ให้ลดจักหน่อย
นี่ครับสองหมื่น
ว่าจะสองหมื่น
สองพัน สองหมื่นสองแต่ต้องอ้วนแน่ๆเลยบ่แม่นจอยเด้พี่น้อง บ่แม่นจอยก็นี่ได้คันจอยก็นี่มันบ่ฮอดได้นะครับ <laughs> ต้องเบิ่งตามสภาพนำจักหน่อยนะครับผม ต้องอ้วนเอ้าสองหมื่นสองตัวนี้ห้องไว้รูปร่อเด้พ่อตั้งหลังนี่
หมื่นหมื่นเก้าพันนั่นเอง
หมื่นเก้าพัน แต่ต้องอ้วนจักหน่อยนะครับผมนี่บ่ได้จอยเดินไหนอีกจักหน่อยไหนวะ
มันว่ามันเป็นเสียบ
เอาอย่างไรเอาอย่าง เอ้าตัวนี้หมื่นเก้าพัน
แม่น
เอาอยู่หันละนี่ละไผอยากได้พอพัน พอพันหน่อยสองตัว
สองตัว
เบาๆครับตัวนี้ลูกไส้ไผพอ
ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง นะครับสูงกับประมาณร้อย สามสิบห้าบวก ตัวแม่ใหญ่นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับแม่มันหัน เบอร์โทรไว้พ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นี่ครับตาการพืชผลอันนี้พ่อพันธุ์หน่อยประหันแม่พันธุ์นะครับผมเอาประมาณนี้ครับหมื่นสี่พันห้าร้อย
พร้อมสมครับ
พร้อมสมแม่สาว
แถวคู่หนึ่งพอดี
เดินไหนถ้าคนอีกเลยพอบอกยังหน่อยเดินไหนอีกเลยล่ะยังคนยังหน่อย ไปเบิ้งไทยเบิ้งดาให้ยังหน่อย นี่เครื่องน้ำดี นี่ครับโครงสร้าง
ตำนี้สำคัญบ่มีครับ
ตำนี้สำคัญบ่มี
ครับหมื่นสี่พันห้าแม่สาวพร้อมสมครับมันขึ้นแล้วไปสมเอา
เป็นแม่สาว หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
พร้อมผสม
มันขึ้นแล้วไปสมเอา
ขึ้นแล้วพร้อมผสม
ครับ
เอาเบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าแปดหกห้า
ห้าแปดหกห้า
พ่อใหญ่พรคนนอนนา
พ่อใหญ่พร คนพนา
ไรก็เนี่ยพ่ออะไรอยู่
ตัวละสี่พันแปดร้อย เบิ่งเอาแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวอยู่ขอกเข้าเด้อพี่น้อง เพิ่นต่อรองกันอยู่หรอกแต่ว่าเห็นราคาแล้วประมาณนี้ตัวนี้รุ่นนี้ มันต้องจอยๆแนวนี้เด้
ต้องผู้เฒ่าเธออยู่เฮือนน่ะ
ว่ามากิน
สี่พันแปดร้อย ปล่อยเพิ่นต่อรองกันต่อครับ ผู้ใดมีเกวียนนะครับผม งัวเทียมเกวียนมันวะ มันเป็นคู่กันเลย แม่สาวเอาไปเพี้ยนเอาไปเพาะเอาไป ฝึกเอา แม่สาวสวย
หมื่นหกกับหมื่นเจ็ดครับ
ๆตัวใดหมื่นหก ตัวนี้หมื่นหก
ตัวใหญ่หมื่นหก
อ๋อตัวใหญ่หมื่นหก
ตัวหน่อยหมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวน้อยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอาไปใช้เกวียน แม่สาวแพ็คคู หมื่นหกกับหมื่นเจ็ด โอ้เขาท่าเขาท่า หมื่นหกกับหมื่นเจ็ด นี่ครับเป็นงัวเทียมเกวียนนะครับผมนี่ ใครสนใจนะครับผมอยากเอาไปพัฒนาต่อ หมื่นหกกับหมื่นเจ็ด เนื้อหนังสีสันหน้าตา อ๋อกากากเลยแบบนี้ นี่ อ้าวโทรมาเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หก
ครับประการครับ
ตาการพืชผลนะครับผม นี่ละสองตัวนี่ละ นี่ อืม ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าทั้งสอง
ตัวละหมื่นสามพันห้า
อ๋อท่านี่ตัวละหมื่นสาม
สามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยหมื่นสามพันห้าร้อย นี่ครับตัวโต ราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงอีก ตัวละหมื่นกว่าบาท <laughs> ถือเกาะหัวจ่อยแม่นะ นี่ละพี่น้องเบิ่งเอาตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ละ
แม่นก็สมแล้ว
ขายเอาซื้อเสียงเลย
ไปเสียเท่าไหร่
สามเทียสี่เทียมันบ่ติดกับพี่ บ่เสียใจ
เอาไปหัวซ่าหัวมันเนาะ
อะไรเจ้าขาย
ที่หาร้อยหรือหันขายบ่ได้อย่าว่าบอกรักกันเด้อเขาไม่ให้ข่อยอยู่ดอก
โอ้ยเขาให้เจ้าเป็นหยังบ่ขายเนาะ
โอ้ยเฒ่าเอ้ยแนวบ่ได้ขายคูมันออกเอ้า บ่ต้องห่วงนมใหญ่ปานนมผู้สาว
หัวนมใหญ่กว่านมผู้สาวบัดวะ
นี่นมใหญ่
นมใหญ่ดีกว่าพ่อ
เท่าไหร่เจ้าขายเลย
รู้ทำบ่ได้ได้เฒ่ารู้ทำบ่ได้อีหลี ที่หาร้อย
ไต่ลงมาซื้อให้ขันไต่ลงมาซื้อให้
เพิ่นให้อยู่เพิ่นให้อยู่
รักมันเท่าใดพ่อ
บ่ได้เว้ารักกันเพิ่นให้
สอง
อืม
ผูกผูกมันสอง
สองหนึ่งห้าบ่เดี๋ยวนี้
แมน
สิบห้าร้อย
อ๋อลูกตัวแม่บ่
ผู
อ๋อลูกตัวผู้อีกห่วยเอาเอา
สดเป็นงัวเลี้ยงง่าย
อืม
เอาสิบเจ็ดได้บ่
อืม
เท่าไดได้ ขายเอาซื้อเสียงก็ยัง
เขายอมเจ้าเฒ่า
ขายคือเสียงก่อน
โอ้ยง่วงมากหน่อยนึง
แม่ลูก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย พอเสียเงินสองหมื่นสี่พันห้าร้อย แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้า
เขาเขาล่ะนักเล่นฟุตบอลบ่ต้องกังวลดอก เขา เฮานักเล่นฟุตบอล
แม่นแม่น
เท่าไหร่ขายได้เลย ไล่ลงมา
จังขายได้นะเฒ่าจะว่ากันเด้อ
กำลังต่อรองกัน อันนี้แม่กัด ลูกกัดบ่นี่ นี่ลูกตัวแม่อย่างดี คมนี่ยาบาทนะครับ หมื่นยาบาทนะ จักบาท หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยครับแม่กัด แม่กัด นี่ครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าละ แม่กัดลูกลูกเล่ลูกกัดนี่ละ เอาเพื่อมีผู้มักสนใจของเอาแล้วพ่อ หมื่นหกพันห้าร้อยลูกเทิกนี่บ่ หมื่นหกพันห้าร้อย พวกนั้นหมื่นเก้าพันแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วหรือยังวันแน่ใจยังโทรมาถามมึงเด้อพี่น้อง นี่นี่ แม่สาวจะบาทครับ แปดสิบห้า
จะพันเนี่ย
ใช้ลูกมัน เอาแต่แม่มันเท่าไหร่
เอาเอา <laughs> ได้ไล่แล้วครับ
ได้
ทั้งวัวทั้งควายหาสิบบาท
ห้าสิบปลาย
แม่
โอ้สุดยอดเลย เอาต่อเอาต่อเอาวันนี้ แม่สาว
แม่สาวตะออ
แต่ออแต่แอะ
สิบแปดรวบ
เปิดราคาไว้
เจ็ดเจ็ดแม็กเจ็ดเจ็ด
แม็กเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดร้อย โอ้แม่สาวหน่อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อย
พันเจ็ด มาเด้อพี่น้อง
เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
สวยสวย
สวยเลยสูงกว่าร้อยยี่สิบนะ ที่เด็ดที่เด็ด อ้าวเจ็ดสิบเจ็ดร้อย ด่วนๆจังหน่อยโทรมาก็ได้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
มันอยากกินหำที่นั่น
ใครอยู่ มันเก่าขา โอ้ยเกือบไป
เจ็ดเจ็ดนี่
แม่เจ็ดเจ็ด สายไทยกี่ร้อย ไทยกี่ร้อย คืออยู่พอคืออยู่ ถูกต้อง มาแม่พ่อมาแม่เจ้าของเพิ่น มาแม่แม่กำลังสิไปแบ่งกันได้นี่มาแม่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว ตัวนี้เขาท่าก็มู่บ่พ่อ เจ้าบาทหรอพ่อ
สี่สิบบ่ได้ป่ะ
ห้าสิบห้า ตัวแม่บาทพ่อ ตัวแม่เด้
พอกัน
ห้าสิบห้าซ้ำกันตัวนี้ก็อ้วนกว่าอยู่ แม่ลูกนั่นเก้าสิบห้าร้อย แม่ลูกนั่นเก้าพันห้าร้อย สายเลือดลอยนี่สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับบ่เกินเมตรประมาณนี้ คนมาหาหลายครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ท่านมองมายางตลาดจะจะบ่ค่อยได้งัวครับเพราะว่าเพิ่นซื้อก่อน นี่ครับ เก้าพัน ตัวนั้นห้าสิบห้าร้อยเท่านั้น ต่อตัว ต่อร่องเอาต่อร่องเอา <laughs> เบอร์โทรมีบ่พ่อเบอร์โทร บ่มีนะพ่อเนาะ เอานี่แหละของพ่อเราของมายางเบิ่งเอาพ่อเราไปใส่โทรศัพท์ประมาณนี้ครับพี่น้อง